มึงเฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งวันจันท์ไงเมื่อกูอยู่ในวันนี้มาแล้วมั่วานอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่คริสเนิร์ดหนังในวันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องสวัสดีวันจันทร์ชีวิตสุดเฟี้ยวของนักศึกษาปี8เอิร์ เรียนมา8ปีแต่ยังไม่จบและนี่เป็นเทอมสุดท้ายแล้วที่จะสําเร็จการศึกษาแทนที่จะตั้งใจเรียน แต่เททั้งกายทั้งใจเพื่อไปจีบสาวรุ่นน้องชื่อสายไหมแต่ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับไอ้หนุ่มฮอตมหาลัยเอ,อิร์ดตั้งใจจะบอกรักสายไหมในวันที่1เมษายนปี2024ีแต่ทุกอย่างกลับผิดแผนทั้งหมดเอ,อิร์ได้ตื่นมาและพบว่าตัวเองตื่นมาในวันจันทร์ที่1เมษายนอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้งเอ,อิร์ดจึงใช้โอกาสที่ตัวเองติดลูปในวันจันทร์เพื่อจะบอกรักสายไหมให้ได้เอ,อิร์จะทำสำเร็จหรือไม่ติดตามได้ในสวัสดีวันจันทร์สามารถรับชมได้แล้ววันนนนี้ใโรรรงภาพยต์เเคือม และ S.F. Cinema ครับต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของคริสเนิร์ดหนังหลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องสวัสดีวันจันทร์ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่โคตรกวน และสิ่งที่ดีมากก็คือลักษณะนิสัยคำพูดการกระทำและความคิดของตัวละครนั้นเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติมากเวลาผมคิดอะไรตัวหนังก็จะทําแบบนั้นเหมือนตัวหนังอ่านใจคนดูออกและสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภาพงานภาพนั้นดีมากสวยมากซึ่งสีและแสงในภาพนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีทําให้ผมรู้สึกชอบและตัวหนังมีการเล่นกับสเกลของฉากความกว้างความยาวซึ่งเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกชอบมากแต่ว่าปัญหาของหนังก็คือในช่วงแรกอาจจะมีจังหวะก,การดําเนินเรื่องที่แป,กแปลกๆและผมก็รู้สึกว่าตัว หนังมันยาวไปผมไม่ได้บอกว่าหนังมันน่าเบื่อแต่แค่รู้สึกว่าหนังมันยาวเกินไปเพราะว่าการเล่าเรื่องมันไม่ค่อยกระชับบางครั้งเราอยากจะดูในซีนพวกนี้หรือซีนในอารมณ์แบบนี้ให้มากกว่านี้แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามถือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ดีมีความสมเหตุสมผลสูงตัวละครไม่ทำให้ผมรู้สึกขัดใจดังนั้นคริสเนิร์ดหนังจึงแนะนำว่าภาพยนตร์เรื่องสวัสดีวันจันทร์คู่ควรที่จะดูในโรงภาพยนตร์ครับ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้และอย่าลืมติดตามเพจ f a c e b o o k TikTok และ l e m o n เ d e เพื่ออัปเดตข่าวสารและคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากครนะิสเนร์ดหนังแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าขอบคุณที่รับชมครับ